พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทอดพระเนตรการแข่งขันกีฬาเรือใบในมหกรรมกีฬาเรือใบเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกายี่สิบนาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมเดอะรีเจนต์ชะอำบีชรีสอร์ทอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีเพื่อประทับเรือริบจากชายหาดรีเจนต์ชะอำเสด็จพระราชดำเนินไปยังเรือใบรุ่น ไอ อาร์ ซี Zero ซึ่งเป็นเรือใบที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงใช้เข้าร่วมการแข่งขันเรือใบข้ามอ่าวในมหกรรมกีฬาเรือใบเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยทรงลงแข่งขันในทีมวายุประเภทเรือ ที พี ห้าสิบสอง หมายเลขเรือ ที เอช เอ เจ็ดสิบสอง มีสมาชิกในทีม สิบสี่ คน ในจำนวนนี้มีนักกีฬาเรือใบทีมชาติไทย สอง คนเข้าร่วมทีมด้วย เมื่อสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับเรือใบแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับเรือริบไปยังชายหาดรีเจนต์ชะอำเพื่อประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งไปยังเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชทอดพระเนตรการแข่งขันเรือใบข้ามอ่าวโดยเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชจะแล่นเคียงคู่ไปกับเรือใบที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงทำการแข่งขันโดยเริ่มทรงเรือใบเมื่อเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเส้นทางเริ่มต้นจากชายหาดโรงแรมเดอะรีเจนต์ชะอำบีชรีสอร์ทอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีไปยังอ่าวเตยงามหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีใช้เวลาในการแข่งขันประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงโดยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงมีทักษะด้านการบังคับหางเสือเพื่อให้เรือแล่นไปในทิศทางที่ต้องการซึ่งระหว่างการแข่งขันเรือใบจะทรงทำหน้าที่ต่างๆอาทิการชักใบเรือการปรับใบเรือซึ่งในครั้งนี้ใช้รูปแบบการแล่นเรือแบบขวางทางลมสำหรับการแข่งขันเรือใบข้ามอ่าวครั้งนี้มีเรือใบประเภทต่างๆเข้าร่วมการแข่งขัน ยี่สิบสี่ ลำ มีนักกีฬาจากประเทศไทยและนักกีฬาต่างชาติจากเจ็ดประเทศเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน หนึ่งร้อยเอ็ด คนอาทิ ออสเตรเลีย เนเธอร์แลนด์ สหราชอาณาจักร ฝรั่งเศส และเยอรมนี เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งจากลานจอดเฮลิคอปเตอร์เรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชไปยังสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราวหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีโดยมีนายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีผู้พิพากษาศาลฎีกาช่วยทำงานชั่วคราวในตำแหน่งอธิบดีผู้พิพากษาภาคสองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สิบสี่ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองพร้อมข้าราชการเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จก่อนประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังเรือนรับรองที่ประทับ เวลา สิบหกนาฬิกาสิบแปดนาทีหลังจากสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงแข่งขันกีฬาเรือใบข้ามอ่าวถึงอ่าวเตยงามหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินกองทัพเรืออำเภอสัตหีบแล้วประทับเรือริบเสด็จพระราชดำเนินจากเรือใบรุ่น ไอ อาร์ ซี ศูนย์ หมายเลขเรือ ที เอช เอ เจ็ดสิบสอง มายังหาดเตยงามบริเวณอนุสรณ์สถานราชนาวิกโยธินสำหรับการแข่งขันกีฬาเรือใบข้ามอ่าวเส้นทางหน้าโรงแรมรีเจนต์ชะอำบีชรีสอร์ทอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีถึงอ่าวเตยงามหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินกองทัพเรืออำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีระยะทาง สี่สิบห้า ไมล์ทะเลทีมวายุใช้เวลาในการแข่งขัน สี่ชั่วโมง สามสิบสาม นาทีโดยถึงจุดเข้าเส้นชัยเวลา สิบห้านาฬิกาสิบแปดนาทีซึ่งเข้าเส้นชัยเป็นลำดับที่หนึ่ง
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบแปดนาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังสถาบันพัฒนาสุขภาพอาเซียนมหาวิทยาลัยมหิดลอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมทรงยกฉัตรขึ้นประดิษฐานเหนือหอพระพุทธมหาสิริพีริยพัฒน์และทรงเปิดหอพระพุทธมหาสิริพิริยพัฒน์ที่มหาวิทยาลัยมหิดลร่วมกับสถาบันพัฒนาสุขภาพอาเซียนจัดสร้างขึ้นตามโครงการเฉลิมพระเกียรติ หกสิบห้า พรรษาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อเฉลิมพระเกียรติและเป็นที่สักการะยึดเหนี่ยวจิตใจของบุคลากรนักศึกษาและประชาชน โอกาสนี้ทรงพระสุรายทรงเจิมที่กัมพูฉัตรทรงถือสายสูตรยกฉัตรขึ้นประดิษฐานเหนือหอพระพุทธมหาสิริพีริยพัฒน์ แล้วทรงเปิดหอพุทธหอพระพุทธมหาสิริพีริยพัฒน์ซึ่งเป็นอาคารทรงมณฑปศิลปะไทยประยุกต์ผสมผสานศิลปะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ให้มีความร่วมสมัย ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปขนาดหน้าตัก หกสิบห้า นิ้ว สูง เก้าสิบแปด นิ้ว พุทธลักษณะตามแบบพระพุทธมหาลาภปิดผิวด้วยทองคำและอัญมณีได้รับพระราชทานนามว่าพระพุทธมหิดลมงคลปัญญายาณหมายถึงพระพุทธรูปที่นำมาซึ่งปัญญาอย่างรู้อันกระจ่างแจ้งและเป็นมงคลแห่งมหาวิทยาลัยมหิดล และได้รับพระมหากรุณาธิคุณให้เชิญอักษรพระนามพิไทยสอทอขึ้นประดิษฐานที่ผ้าทิพย์พระพุทธรูปและที่ป้ายชื่อหอพระ ฉากหลังของหอพระมีภาพจิตรกรรมและซุ้มเรือนแก้วลายพันธุ์พฤกษาและสัตว์หิมพานต์แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ ด้านหลังหอพระมีทางลาดสำหรับผู้พิการและผู้สูงอายุด้านนอกมีลานประทักษิณออกแบบจัดสวนไม้ดอกไม้ประดับตามแนวคิดพุทธอุทยาน เวลา สิบห้านาฬิกาเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายโอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขนำคณะผู้บริหารระดับสูงนายกสมาคมแม่บ้านสาธารณสุขข้าราชการและเจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุขเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายปรพลแก้วชาติผู้อำนวยการโรงเรียนราชวินิตนำคณะผู้บริหารและข้าราชการครูเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวสุกัญญาสุขสมบูรณ์ผู้อำนวยการโรงเรียนภปรราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์นำผู้แทนครูผู้แทนสมาคมนักเรียนเก่าผู้แทนสมาคมผู้ปกครองและผู้แทนนักเรียนโรงเรียนภปรราชวิทยาลัยเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รองศาสตราจารย์เอ็มพร รตินธร คณบดีคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล นำผู้บริหารคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล และผู้แทนมูลนิธิคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคล และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวเฉลาศรีเสงี่ยมหัวหน้าพยาบาลโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนำผู้แทนคณะพยาบาลโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รองศาสตราจารย์สุจิตราเหลืองอมรเลิศนายกสภาการพยาบาลนำคณะกรรมการบริหารสภาการพยาบาลเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนางสายทิพย์อ่านโพทองนายกสมาคมศิษย์เก่าพยาบาลสภากาชาดไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำคณะกรรมการบริหารสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศาสตราจารย์พิเศษหิรัญ รดีศรีประธานกรรมการมูลนิธิมหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัยนำคณะกรรมการมูลนิธิมหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัยเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายอมรเทพเพชรกำแพงแสนที่ปรึกษาด้านการตลาดบริษัทรังสิตพลาซ่าจำกัดนำคณะผู้บริหารศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์คเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายวีรศักดิ์เจริญสินสกุลและครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโมเดลจำลองชุดทรงพระเจริญโมเดลกรอบรูปสื่อหลินทงเจ้าหญิงแห่งสยามและไดอารี่บันทึกเรื่องราวบ้านของพ่อโมเดลเทิดทูนเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนายชลธียังตรงผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรานำคณะข้าราชการผู้นำกลุ่มเกษตรกรและกลุ่มผู้นำแปรรูปผลิตผลทางการเกษตรและกลุ่มผู้ผลิตสินค้าโอท็อปของจังหวัดฉะเชิงเทราเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยกับทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผลิตผลทางการเกษตรของจังหวัดฉะเชิงเทรา
องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่เจ้าหน้าที่และประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่เจ้าหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสและยะลาเพื่อเป็นขวัญกำลังใจโดยที่ว่าการอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสเชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่เจ้าหน้าที่ในพื้นที่อำเภอตากใบสามสิบชุด ส่วนที่หน่วยเฉพาะกิจกรมฐานพรานที่ สี่สิบแปด จังหวัดนราธิวาสเชิญสิ่งของพระราชทานมอบให้แก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจในอำเภอเจาะไอร้อง ห้าสิบ ชุด ที่กองร้อยฐานพรานที่ สี่หกหนึ่งสาม จังหวัดนราธิวาสเชิญสิ่งของพระราชทานมอบให้แก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจที่อำเภอรือเสาะ ห้าสิบ ชุด และที่ชุดคุ้มครองตำบลบ้านแหรจังหวัดยะลาเชิญสิ่งของพระราชทานมอบให้แก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจที่อำเภอทานโต ห้าสิบ ชุด จากนั้นเดินทางไปยังห้องประชุมค่ายสิรินธรอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีเพื่อร่วมประชุมรับฟังสรุปสถานการณ์ในจังหวัดชายแดนภาคใต้และติดตามการดำเนินงานโรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ตั้งขึ้นเพื่อให้เยาวชนในพื้นที่จังหวัดปัตตานียะลานราธิวาสสตูลและสงขลาที่ขาดโอกาสทางการศึกษาได้ศึกษาเล่าเรียนสามารถนำความรู้ไปประกอบอาชีพให้เหมาะสมกับบริบททางสังคมศาสนาและวัฒนธรรมท้องถิ่นสามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันท่ามกลางความแตกต่างหลากหลายได้อย่างสันติ ต่อจากนั้นเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่เจ้าหน้าที่ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบณกองร้อยฐานพรานที่ สี่สี่ศูนย์สอง จังหวัดปัตตานีเชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจในอำเภอทุ่งยางแดง ห้าสิบ ชุด ส่วนที่โรงพยาบาลปัตตานีจังหวัดปัตตานีเชิญสิ่งของพระราชทานมอบให้แก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้สองชุด และที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์จังหวัดสงขลาเชิญสิ่งของพระราชทานมอบให้แก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้หกชุด การได้รับสิ่งของพระราชทานช่วยบรรเทาทุกข์แก่ประชาชนและสร้างขวัญกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นอย่างมากนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
ช่วง